สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม Social จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเลยนะคะ จึงเชื่อมั่นได้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ไปที่หมวดคำสั่งมือใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook นะคะ เพิ่มติดตามโปรไฟล์ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดตรงนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง นะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของเรื่องของเพื่อนเอง ไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะ การรับประกันความเร็วและคุณภาพที่อยู่กันตรงนี้เลยค่ะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่เราจะใช้บริการเป็นโปรไฟล์นี้นะคะ ตัวนี้ต้องเปิดการติดตามด้วยนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ คัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้เลยค่ะ จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย ใส่กันไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา แปด บาทเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้ว พร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเอง ไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอง เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหา เติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์จากหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินกันได้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะ รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโตนะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ บริการนะคะ ในตัวบริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ มาดูติดต่อแอดมินกันค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันถึงได้เลยนะคะ ส่งเลขออเดอร์ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่
ตอนนี้นะคะ ยอดติดตามโปรไฟล์ Facebook ก็ขึ้นกันมาแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยค่ะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันดูนะคะ